มีวิธีบริหารทั้งสองกองบริหารกองแสนบาทแบบหนึ่ง บริหารกองหนึ่งหนึ่งล้านบาทก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งคือกู้ได้มากขึ้นทำสิ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวได้มากกว่า แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ เขาใช้ มาตรฐานในการให้กู้เหมือนกัน คือเขาดูที่นิสัยและสันดานเพราะเขารู้แล้วไอ้คนคนนี้มันขี้ขลาดหรือขี้เกียจมันอยู่ในหมู่บ้านมันรู้หมดเลย
ใช้คำว่าประเพณีก็ได้นะคุณยอน
ของเขาไอ้สี่
ครับ
เพราะว่าพอพานกับวแหวนเนี่ยมันแทนกันได้
ครับโดยรากก็เป็นตัวเดียวกัน
เช่น เช่นสุพรรณสุวรรณ นะครับประเพณีกับประเวณี
ครับ
ก็ใช้ร่วมกันได้แต่เวลานำไปใช้ในทางสังคม อย่าให้เกิดปัญหาแบบโฆษกวัดบ้านผมนะครับ ในงานประเพณีของวัดครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืองานวันทำบุญเดือนสิบ วันตั้งเพจชิงเพจภาคใต้ว่านะครับคนใต้เป็นคนกลุ่มเดียวที่ยอมรับว่าบรรพบุรุษเป็นเปรตนะครับ เพราะฉะนั้นใครถูกด่าว่าไอ้หรืออีโทษนะครับเปรตเนี่ยอย่าโกรธนะครับก็ให้คิดว่าคนด่าเราเนี่ยมองเราเป็นญาติผู้ใหญ่ครับ
กำลังยกย่อง
ใช่เพราะก็ต้องทำบุญให้ทุกปีนะครับแต่โฆษกบอกว่า พี่น้องครับที่เขาพูดภาษาใต้ครับแต่ที่นี่คงใช้ภาษากลาง ก็เป็นโอกาสดีครับที่ปีหนึ่ง เราได้มาร่วมประเวณีกันในวัดสักครั้งหนึ่ง
ใจหายกันไปตั้งแต่เจ้าอาวาสเลย
ใช่ เจ้าว่าใจหายเลย อันนี้ก็คือใช้วงแหวนกับโกบาลนะผมคิดว่าที่ผมเกริ่นนำตรงนี้ก็เพราะว่า ผมรู้จักท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ตั้งแต่ผมนุ่งกางเกง
ประหลาด พี่ฝันว่า มีแรงขาวผ่องพิลาศลำสำลี สำแดงฤทธิ์ดังราชสีโบยบินมาเบื้องบูรพาทิศ
เอย เอยจึงตรัสเล่า ความฝัน เออ
แรงขาวนั้นกลั่นกล้า ฆ่า แรงดำตาย พอตกถึงดินร่างก็กลับกลายเป็นอสุรี ไอ้ทรลักษ์ อกตัญญู ดูถูกพี่ ยกเอาเจ้ารามรามชี ดี กว่าพงพันธ์ เฮ้ย กูนี้เท้าทศกัณฐ์เนื้อหนอบรมพรหม ใครวะจะกล้า มาล้างมาล้มพลังเล่น มึง มันทุจริตผิดเช่นเป็นน้อง
พระตรีภพ ลบโลก เอยทุกสถาน เพ่งพินิจ ผิดสะดู เอยคุณมาร ผ่านฟ้า มีดำรัส